จากวันที่ทุกคนรู้จักนะครับถึงวันที่ไม่มีใครเอ่ยชื่อถึงอีกต่อไปนะครับผมวันนี้โค้ชบีอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับผมเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในร้านขายส่งดังย่านประตูน้ำนะครับผมเรื่องของร้านนี้นะครับครั้งหนึ่งนะครับเคยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแต่วันนี้แทบไม่มีใครเอ่ยชื่อถึงร้านร้านนี้เลยครับร้านร้านนี้นะครับขายเสื้อผ้าดังที่สุดในย่านประตูน้ำแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าส่งหรือลูกค้าปลีกทั่วไปนะครับแห่กันมาสั่งของนะครับเปิดบิลที10,000 20,000นะครับเป็นเรื่องปกติสำหรับร้านนี้เลยนะครับเมื่อก่อนนะครับกลุ่มไลน์ร้านนี้นะครับโพสอะไรไปนะครับแทบระเบิดเลยนะครับเพราะออเดอร์วิ่งเข้ามาหยุดคนต่อคิวเพื่อที่จะมารับของของร้านนี้ไปขายต่อยาวเป็นทิวแถวเลยนะครับแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับกลุ่มไลน์เงียบสนิทโพสอะไรไปไม่มีออเดอร์ไม่มีคนสั่งแม่ค้าหายไปทีละคนทีละคนนะครับร้านที่เคยเต็มไปด้วยคนแน่นๆกลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามันเป็นเพราะอะไรครับเพราะโลกใบนี้เปลี่ยนไปแล้วครับแต่ร้านร้านนี้ยังใช้วิธีการเดิมๆยังยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆครับยังขายผ่านกลุ่มไลน์เหมือนเดิมยังขายผ่านระบบแม่ค้าเหมือนเดิมนะครับผมยังรอคอยให้คนมาเปิดออเดอร์ที่หน้าร้านเหมือนเดิมนะครับคิดว่าเคยทำแล้วมีชื่อเสียงมาก่อนเดี๋ยวคนก็มาซื้อเองยังรอคอยแต่ให้คนเดินเข้าไปหาให้ลูกค้าเข้าไปหานะครับเมื่อขายไม่ได้ยอดขายตกลงอย่างรวดเร็วก็เริ่มมองหาคนผิดครับโทษเศรษฐกิจไม่ดีโทษว่าคนไม่เดินห้างแล้วเดี๋ยวนี้โทษว่าแม่ค้าไม่มีเงินมาสต็อกของของเราแบบนี้นะครับโทษทุกอย่างครับแต่ไม่เคยโทษตัวเองที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่เคยโทษตัวเองที่ยังทำเหมือนวันวานในอดีตที่ยังรอคอยยึดติดกับความสำเร็จแบบเดิมๆในอดีตครับผมสุดท้ายแล้วนะครับไม่ใช่เศรษฐกิจนะครับที่ฆ่าร้านค้านี้นะครับแต่เป็นความนิ่งเฉยต่างหากที่ทำให้ร้านร้านนี้ค่อยๆถูกลืมไปในขณะที่ลูกศิษย์โค้ชบีครับเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำใหม่ๆนะครับขายเสื้อผ้าลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมแต่ไม่ได้ใช้วิธีการคิดแบบเดิมๆอีกต่อไปเพราะโมเดลธุรกิจเปลี่ยนไปแล้วครับผมไม่รอคอยให้แม่ค้ามาเปิดบิลไม่ฝากชีวิตไว้กับใครครับลุยตลาดเองครับทั้งขายปลีกผ่านเพจ Facebook นะครับลงสินค้าใหม่ทุกวันนะครับผมทำคลิปรีวิวเสื้อผ้าทำคลิปทำคอนเทนต์ใน TikTok ไลฟ์สดใน TikTok นะครับ present สินค้าแบบ Mix and Match นะครับทำคอนเทนต์สร้างแบรนด์สร้างตัวตนหาลูกค้าใหม่เก็บฐานลูกค้าเก่าอยู่ตลอดเวลาครับผมเปิดบิลรับแม่ค้าขายส่งใหม่ก็รับนะครับผมในขณะเดียวกันตัวเองก็ขายตรงไปยังกลุ่มลูกค้าปลีกที่เข้าถึงแบรนด์ตัวเองได้โดยตรงครับผมไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับแม่ค้าอย่างเดียวขายเองได้โตเองได้ขยายเองได้ไม่ต้องรอใครครับผลลัพธ์ก็คือนะครับแม้จะเป็นร้านใหม่เพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือนแต่ก็มีทั้งลูกค้าปลีกที่ซื้อซ้ำและเริ่มมีแม่ค้ามาเปิดบิลเพื่อรับของของเขาไปขายต่อแล้วก็สร้างยอดขายให้เขาเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนครับรายได้กระจายไปในหลายๆทางครับไม่ต้องพึ่งพาแต่แม่ค้าแต่เพียงอย่างเดียวโตไวเกินหน้าร้านเก่าที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตในขณะที่ร้านเก่านะครับยังคงเฝ้ารอยังคงโทษนี่โทษนั่นยังคงหวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับมาเองแต่โลกใบนี้ไม่เคยรอใครครับผมอดีตที่เคยรุ่งเรืองไม่ได้ช่วยอะไรในวันนี้คนที่รอเศรษฐกิจดีคือคนที่กำลังถอยหลังครับคนที่ลงมือทำเท่านั้นคือคนที่รอดครับผมเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้เป็นข้อเตือนใจนะครับอย่าให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นกับธุรกิจของตัวคุณเองนะครับผม ถ้าสนใจนะครับอยากมาอี้อูทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผมคือ 1 มากวางโจวนะครับ2มาอี้อูนะครับและ 3 ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์